ซุปตาคนสุดท้ายในวันนี้ครับน้องขนมจีนครับเป็นไงผ่านมาแล้ว2คนคุณรู้สึกว่าคุณมั่นใจมันมากขึ้นหรือมันน้อยลงยังไงบ้างครับในการทาย
ตั้งแต่ก่อนจะมารายการนี้นะคะก็ไม่เคยคิดหวังพึ่งข้างหน้าอยู่แล้วค่ะ
คือ ประโยชน์สูงสุดคือนั่งให้เต็มเฟรมเท่านั้นเองอย่างพี่โออะพี่โอเขาไม่น่าหลอกเรามั้ง
ยังไงคะพี่โอคะ
การแก้แค้นเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ
โอ้โห
มีทุกวันนี้ได้ไม่ใช่เพราะเป็นคนดีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะแก้แค้นนี่เองค่ะถึงอยู่ในวงการได้นาน 20-30 ปีนี่แบบ
สุดยอด
เห็นหน้าอย่างนี้เราอย่าไปไว้ใจใครค่ะขนมจีน
โอ้นี่สอนรุ่นน้องได้ดีมากสำหรับคำใบ้ครับพี่จะไม่เป็นคนบอกใบ้แต่พี่จะให้เล่นเกมเป่ายิงฉุบน่าจะเคยเล่นอยู่แล้วจะให้เล่นเกมเป่ายิงฉุบกับทุกๆคนทั้งหมด5คนเลยการชนะต้องชนะ2ใน3หมายถึงว่าเล่นกับพี่พันธ์ก็คือต้องชนะ2ใน3ถ้าชนะจะได้คำใบ้จากพี่พันธ์
เวลาฉุบธรรมดาเลยใช่ไหม
ใช่ครับ1 2 3
พี่ติ๊กเขาจะมี intro ยาวๆก่อนฉุบนะฮะ
ไม่ต้องฮะไม่ต้องครับเสียเวลาครับผม เริ่มการเป่ายิงฉุบเริ่มจากพี่พันธ์ก่อนนะครับ
พันห้ามแพ้นะเว้ย
จะเหมือนเดิมเหรอวะ
จริงจังกับเรื่องร้องเพลงอีก1 2 3 1 2 3 1 2 3นำไปแล้ว1-0ต่อครับ1 2 3 1 2 3
เฮ้ย
1เท่าแล้วครับ เอาจี1 2 3 1 2 3ชนะแปลว่า2ใน3แล้วได้คำใบ้จากพี่พันธ์นะครับ
เป็นเจ้าของรางวัลนักแสดงชายยอดนิยมและหนุ่มเจ้าเสน่ห์ขวัญใจมหาชน
น่าจะเป็นสายนักแสดงแบบ 100% แล้วเพราะถ้าได้รางวัลด้วยลุงตาลุงแล้วครับขยับเข้าใกล้ลุงหน่อยก็ได้ครับ
โอเคค่ะ
พร้อมนะครับ1 2 3โอ้ยลุงกระจอกมากเลยลุงกระจอกมากเลย
กดดันจัง
1 2 3เฮ้ย airtime คุณน้อยมากเลยคุณเต๋อ
ผมต้องการให้เขาได้คำใบ้
อ๋อเป็นคน
ที่เขาจะได้ทายถูกครับ
โอ้ตายแล้ว
อ่อนให้เขาว่า
ความสามารถครบจบในคนเดียวดีกรีไม่ธรรมดาเพราะเคยขึ้นคอนเสิร์ตที่ Impact Arena มาแล้ว
เคยขึ้นคอนเสิร์ตที่ Impact Arena แต่เป็นนักแสดงนะ
เป็นนักแสดง
เบิร์ดธงชัยพี่เบิร์ดธงชัย
พี่เบิร์ดธงชัย
ขึ้นมา
โอ้ถ้ามาผมกรี๊ดเลยผมชอบมาก
แน่นอน
ผ่านไปแล้วได้2คำใบ้แล้วครับมาที่พี่กอจิบ้างครับพร้อมนะ1 2 3
เฮ้ยอะไรเอ้ย
ไม่ใช่ครับอันนั้นคือด่าน้องครับไม่ได้ฮะ
ไม่นึกว่าเป่ากัน
อ๋อครับผม เอาใหม่ครับ1 2 3
เฮ้ยทำไม
แพ้แล้ว1 0 1 2 3 1เท่า1 2 3แพ้ครับไม่ได้คำใบ้จากพี่กอจิไม่มี
ไม่ต้อง
เขาแพ้เขาไม่ได้รายการนี้จริงจังกับเรื่องเล่นๆเสมอพร้อมครับ1 2 3ชนะแล้ว1 0
โอเค
1 2 3
โอ้ย
airtime น้อยเหมือนเต๋อฉันทวิทย์เลย <laughs> คำใบ้ครับพี่โอครับ
อุ๊ยนุ่นวรนุชซิลลี่ฟูมีความเกี่ยวข้องกับหลังกำแพง
นุ่นวรนุชและซิลลี่ฟู
ซิลลี่ฟู
อะไรอะเพลงเหรอ
เคยเล่นละครกับพี่นุ่นเคยเล่น music ของซิลลี่ฟู
ก็เป็นไปได้
อาจจะเล่นคู่กัน
คนสุดท้ายครับพี่ติ๊กชิโร่ครับนี่เซียนเป่ายิงฉุบของประเทศ นี่ดู
ด้วยนะ เห็นกล้องเขาเห็นอยู่ไม่เคยเล่นละครหรอ
เอาละ1 2 3แพ้แล้ว 1-0 อย่าให้น้องเสียหน้าน้องปูไว้อย่างดี
อุ๊ยเจ็บ
พร้อมครับ1 2 3 1เท่าแล้ว1เท่าแล้วเอานะ1 2 3
1 1
คุณไหนบอกไม่มี intro ไง
พวกเรานักดนตรีต้องมี3 4แล้วก็1 2 3
อ่ะงั้นพี่นับเลยพี่นับ
3 4 1 2 3
แพ้แล้วขนมจีนชนะขอคำใบ้ของพี่ติ๊กเลยครับคำใบ้คือไม่ใช่มันคือแผ่นนี้
ข้างล่าง
ถ้ากูได้ซองกูเล่นอันนี้แล้ว
แล้วเขาเขียนมายังไงจะมากลับหัวเนี่ย
มันกลับหัว
นิดหน่อย5 บาท10 บาทก็
เอาหน่อยค่ะ
หนุ่มกรกฎสูงยาวเข่าดีแถมมีรอยยิ้มที่มีเสน่ห์ทำเอาสาวๆหลงจนหัวปักหัวปั๊ม
หนุ่มราศีกรกฎจากคำใบ้ทั้งหมดที่เราได้มาทั้งหมด4คำใบ้เรานึกถึงใครได้บ้างครับทั้ง5คนครับลองพูดชื่อมาสิครับ
ผมคิดว่าอาจจะเป็นปีเตอร์คอปหรือเปล่าเพราะรอยยิ้มมีเสน่ห์
เหมือนกันเลย
แล้วก็เป็นทั้งนักร้องแล้วก็นักแสดงด้วย
ชื่อรางวัลที่เขาได้อะดูเป็นชื่อรางวัลที่สมัยใหม่อะที่แบบหลังๆอะไม่ใช่พวกโทรทัศน์ทองคำตุ๊กตาทองอะไรอย่างนั้นนะเป็นวัยรุ่นหน่อยจอร์จเวอา
จอร์จเวีย
เพราะว่าเขาเล่นละครคู่กันจ้ะ
กับพี่นุ่น
กับคุณนุ่นวรนุชหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
ใช่เนี่ยชื่อเนี้ยขึ้นมาชื่อแรกในหัวเลย
ถ้าฉันไม่พูดเธอก็ไม่พูดหรอกจ้ะ แหม
รู้ได้ไงอ่ะ
คุณไปฉุบชนะเขาคุณยัง
อ๋อเหรอ
ถามเขาอีก
โทษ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 
เมื่อกี้พันกระซิบผมบอกพลพลฮะ
พี่พลพล
ยังตามมาอีกเหรอยังตามมาไม่ได้ร้องคู่กับพี่พันจะมาร้องคู่กับหนุ่มจีน
น่าจะเป็นที่เล่นละครด้วยกันกับพี่นุ่นตอนนี้ป่ะคะ
อ๋อก๊อตก๊อตจีรายุ
ผมอะไรครับใครเรียก
ไม่ใช่ก๊อตจิ
ไม่ใช่ก๊อตจิครับคือก๊อตจิเหมือนกันแต่มีรายุเข้ามาด้วย
ก๊อตจิรายุ เขายิ้มมีเสน่ห์เขายิ้มมีเสน่ห์
จริงจริงจริงค่ะ
เอ้ยแต่ที่สำคัญคือขึ้นคอนเสิร์ตที่ Impact ด้วยคำใบ้จากพี่เต๋อ
ขึ้นคอนเสิร์ตที่ Impact เนี่ยความจริงแล้วมันมีคอนเสิร์ตที่ดาราขึ้นเยอะหลายคอนเสิร์ตเหมือนกันถ้าอย่างของ GMM เนี่ยปีที่แล้วก็มีคือเด็ก GMM ขึ้นคอนเสิร์ตที่ Impact แทบจะทั้งค่าย
เป็นรวมดาราสายวายทั้งหมด
ก็เลยกว้างมากๆเลยอะค่ะ
ลองร้องเพลงก่อนแล้วจับเสียงให้ได้ครับวันนี้ร้องเพลงอะไรในการ featuring ครับขนมจีน
เพลงเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนค่ะ
เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนจาก Tilly Birds นะครับในเวอร์ชั่นของน้องขนมจีนและนักร้องหลังกำแพงหมายเลข3ครับถ้าพร้อมแล้วปรบมือ
อะไรนะพลพลพลกองเสงเหรอ
ความจริงคิดสองชื่อที่บอกเลยก็คือก๊อตจิรายุกับจอร์จใช่
คนนั้นก็
หนูเป็นแฟนคลับดาวีมากเลยค่ะ
โอ้ย
love
เดี๋ยวพี่บอกให้ครับพี่ก็เป็นแฟนคลับเขาเหมือนกัน
เราเป็นแฟน
ขับให้ใช่ไหม
อ๋อโทษเป็นแฟนคลับเหรอ เฮ้ยคนนี้ใครอ่ะ อ๋อ
ถ้าคามิกาเซ่นึกถึงใครพี่ขนมจีน
ทำไทยเหรอ
ใครอ่ะทำโทโมะเหรอ
จำได้ทุกคนเลยเหรอ
ค่อนข้าง character ชัดอะค่ะถ้าในค่ายในกามิกา
แล้วตอบผิดว่าหน้าแตกแล้วนะ